สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนภาษาไทยกับ KRU GIIBBY เช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะ KRU GIIBBY มีเนื้อหาวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องการเขียนบันทึกประจำวันมาฝากเด็กๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักสาระสำคัญของเรื่องนี้กันก่อนค่ะ การเขียนบันทึกประจำวันนะคะ คือการเขียนเรื่องราวส่วนตัว หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เพื่อเตือนความจำหรือบรรยายความรู้สึกความคิดเห็นต่อสิ่งต่างๆที่เราได้พบค่ะ อาจเป็นการแสดงความคิดหรือความรู้สึกต่อเหตุการณ์นั้นๆค่ะ ลักษณะของบันทึกประจำวันนะคะ เป็นการเขียนบันทึกแบบสั้นๆไม่เป็นทางการค่ะ แต่หลักการเขียนบันทึกประจำวันเขียนยังไงกันคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในหัวข้อหลักการเขียนบันทึกประจำวันค่ะ ซึ่งจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราจะต้องเขียนวันที่ วัน เดือน ปี ที่เราบันทึกนะคะ ให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อเป็นการบอกว่าวันที่เราเขียนเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราจะต้องเขียนบันทึกด้วยภาษาของตนเอง ใช้ถ้อยคำที่สุภาพค่ะ เป็นคำพูดง่ายๆนะคะ เป็นภาษาของเราค่ะ เพื่อง่ายต่อการเข้าใจนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะต้องบันทึกเฉพาะสิ่งที่สำคัญสำคัญค่ะ เช่น ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรค่ะ เป็นการสรุปใจความสั้นๆนั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่ 4 นะคะ ควรเลือกใช้ถ้อยคำที่สุภาพค่ะ ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ที่เรากล่าวถึงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ค่ะเด็กๆ เราจะต้องเขียนให้ได้ใจความสำคัญค่ะ แสดงความรู้สึก ความคิด และข้อเสนอแนะต่างๆ ลงในบันทึกประจำวันของเราค่ะ ต่อมานะคะ เรามารู้จักมารยาทในการเขียนบันทึกประจำวันกันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ จะต้องเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของการเขียนบันทึกประจำวันค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เขียนในสิ่งที่สร้างสรรค์ค่ะ มีประโยชน์ มีการค้นคว้าข้อมูลอย่างถูกต้องค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ใช้ภาษาที่สุภาพค่ะ เหมาะสมกับงานเขียนของเรานั่นเองค่ะ และข้อที่ 4 ค่ะ เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย สะอาด และสวยงามค่ะ เพื่อที่งานของเราจะได้น่าสนใจค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อสักครู่นะคะ เราได้รู้จักหลักการเขียนบันทึกประจำวัน และมารยาทในการเขียนบันทึกประจำวันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการเขียนบันทึกประจำวันกันค่ะ และนี่ก็คือนะคะ ตัวอย่างที่ครูกิฟนำมาให้เด็กๆดูค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ บันทึกประจำวันอันนี้เป็นของเด็กหญิงกอย่านั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กอย่าได้เขียนวันที่ ก็คือวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ อ่านเนื้อความตามครูกิฟได้เลยค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนในชั้นป .3 พี่ใหญ่ของชั้นประถมต้น ปีหน้าเราก็จะเป็นน้องเล็กของชั้นประถมปลาย เพื่อนหลายคนเล่าว่า พวกเราจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันตอนปิดเทอม ทำให้เรานึกถึงคำขวัญที่ว่า เที่ยวไทยครึกครื้น เศรษฐกิจไทยคึกคัก และเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ สำหรับเราไม่ว่าจะอยู่บ้าน หรือไปเที่ยวที่ไหน ขอเพียงมีพ่อแม่อยู่ใกล้ๆ ก็แสนสุขใจแล้วค่ะ จากเนื้อความในบันทึกของกอย่านะคะ เป็นการบรรยายชีวิตในช่วงป .3 ซึ่งกำลังจะปิดเทอมค่ะ และพวกเขานะคะได้วางแผนกันไปเที่ยวในช่วงปิดเทอมนะคะ แต่สำหรับกอย่าค่ะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรืออยู่บ้านนะคะ กอย่าขอแค่มีพ่อกับแม่ก็แสนสุขใจแล้วค่ะ จากตัวอย่างที่ครูกิฟนำมานะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าขั้นตอนแรกของการเขียนบันทึกประจำวันก็คือการเขียนวันที่ค่ะ และสุดท้ายการลงชื่อเพื่อเป็นการบอกว่าบันทึกประจำวันนี้เป็นของใครนั่นเองค่ะ และก่อนจากกันนะคะ เรามาสรุปหลักการเขียนบันทึกประจำวันกันค่ะ ซึ่งมีอยู่ 5 ขั้นตอนก็คือ ขั้นตอนที่ 1 เขียนวันที่วันเดือนปีให้ครบถ้วนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เขียนด้วยภาษาของตนเอง ใช้ถ้อยคำที่สุภาพเป็นภาษาพูดง่ายๆค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เขียนเฉพาะสิ่งที่สำคัญ เช่น ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพไม่ก่อให้เกิดความสูญเสีย หรือความเสียหายให้กับผู้อื่นค่ะ และขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ในงานเขียนของเรานะคะ จะต้องเขียนให้ได้ใจความสำคัญ แสดงความรู้สึก ความคิด และข้อเสนอแนะต่างๆค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะครูกิฟฝากกิจกรรมให้เด็กๆทำค่ะ มาเขียนบันทึกประจำวันกันเถอะ โดยครูกิฟนะคะจะให้เด็กๆเขียนบันทึกประจำวัน 1 วัน โดยเขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทยของตนเองนะคะ และวาดรูปประกอบตกแต่งให้สวยงามค่ะ เด็กๆอย่าลืมหลักการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ จะต้องเขียนวันที่และลงท้ายด้วยชื่อตัวเองนะคะ เขียนด้วยภาษาง่ายๆค่ะ เขียนด้วยลายมือสะอาด โตบรรจง สวยงามและน่าอ่านค่ะ ครูกิฟหวังว่าเด็กๆทุกคนของครูกิฟนะคะ จะเขียนบันทึกประจำวันได้นะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะครูกิฟขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ